สวัสดีครับผมจากช่อง Hunting Echo จะมาเล่า เรื่องเงาใต้เตียง เรื่องมีอยู่ว่า แค่ห้องพักธรรมดาจะไปมีอะไรได้นะ นัดหนุ่มพนักงานออฟฟิศวัย ยี่สิบเจ็ด ปีพึมพำกับตัวเองขณะโยนกระเป๋าลงบนเตียงเก่าๆในห้องเช่าราคาถูกมันเป็นห้องเล็กๆในอพาร์ตเมนต์เก่าแห่งหนึ่งแค่พอให้เขานอนได้ในช่วงที่ต้องย้ายที่ทำงานกระทันหัน ห้องนี้ไม่มีอะไรโดดเด่นนักผนังมีรอยแตกร้าวพื้นไม้เก่าเอียดอาจเวลาย่ำเดินมีเพียงสิ่งเดียวที่ดูใหม่กว่าอย่างผิดปกติคือเตียงนอนสีดำที่ดูเหมือนเพิ่งถูกเปลี่ยนมาไม่นาน ก็ดูโอเคอยู่นี่หว่านัดพึมพำก่อนทิ้งตัวลงนอน เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่อยู่ใต้เตียงกำลังเฝ้ามองเขาอยู่ คืนนั้นนัดสะดุ้งตื่นกลางดึกเพราะเสียงแปลก ฮ่าฮ่า กึกกึกกึก เสียงนั้นดังมาจากใต้เตียงคล้ายกับเสียงเล็บขูดพื้นไม้อย่างแผ่วเบา นัดขมวดคิ้วพยายามคิดว่ามันอาจจะเป็นเสียงหนูหรืออะไรบางอย่างแต่เมื่อเขาแนบหูฟังใกล้ๆเสียงนั้นก็ดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า แคร่กอแคร่กอ หัวใจของเขาเต้นแรงรู้สึกได้ถึงความเย็นวาบที่แล่นขึ้นตามกระดูกสันหลัง แต่เมื่อรวบรวมความกล้าก้มลงไปดูใต้เตียง มันไม่มีอะไรอยู่ นัดหัวเราะแห้งๆพลางด่าตัวเองที่จินตนาการมากไปเขาพยายามข่มตานอนต่อแต่ไม่นาน เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นข้างหู อย่ามองมา สามเงาที่สะท้อนในกระจก นัดสะดุ้งลุกพรวดจากเตียงเขาหันมองไปรอบๆห้องอย่างหวาดระแวง ไฟห้องยังคงปิดอยู่ทุกอย่างเงียบกริบแต่มีบางอย่างผิดปกติ เขาหันไปมองกระจกเงาที่อยู่ตรงผนังข้างเตียงมันสะท้อนภาพห้องของเขา แต่ที่น่าขนลุกคือมีเงาดำขนาดใหญ่ก้มมองเขาอยู่จากใต้เตียง เชี่ยนัดรีบหันกลับไปมองเตียงของตัวเอง ใต้เตียงยังคงว่างเปล่า แต่เมื่อเขามองกลับไปที่กระจกอีกครั้ง เงานั้นยังคงอยู่ และตอนนี้มันเงยหน้าขึ้นมาแล้ว เช้าวันต่อมานัดรีบไปถามป้าเจ้าของหอพักเกี่ยวกับเตียงของเขา เมื่อได้ยินคำถามป้าถึงกับหน้าซีดเธอนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนพูดด้วยเสียงสั่น ฮ่าฮ่า หนูไปยุ่งอะไรกับมันหรือเปล่า เปล่าครับ แต่เมื่อคืนผมได้ยินเสียงแปลกๆและเห็นเงาอะไรบางอย่างในกระจก ป้าถอนหายใจก่อนจะเล่าเรื่องที่ทำให้นัดแทบล้มทั้งยืน เตียงนี้เคยเป็นของผู้เช่าคนก่อนหญิงสาวคนหนึ่งชื่อออนซึ่งหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไปไหน แต่คืนก่อนที่เธอจะหายตัวไปเพื่อนข้างห้องเคยได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากห้องของออนมันเป็นเสียงขูดพื้นคล้ายเสียงเล็บครูดกับไม้ และคืนสุดท้ายที่ออนอยู่ที่นี่เพื่อนข้างห้องได้ยินเสียงเธอกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งก่อนทุกอย่างจะเงียบลง เมื่อเจ้าของหอพักเข้าไปตรวจดูในวันรุ่งขึ้น ห้องของเธอว่างเปล่า มีเพียงเตียงของเธอที่ยังอยู่ที่เดิม แต่ที่น่าขนลุกคือใต้เตียงกลับไม่มีฝุ่นเลยแม้แต่นิดเดียวราวกับมีอะไรบางอย่างอาศัยอยู่ที่นั่น คืนนั้นนัดตัดสินใจลองดูใต้เตียงอีกครั้ง คราวนี้เขาใช้ไฟฉายส่องเข้าไปในความมืดใจเต้นระทึก และสิ่งที่เขาเห็น คือรอยขูดบนพื้นไม้มากมายราวกับมีใครบางคนเคยถูกกักขังอยู่ที่นี่ แล้วเขาก็เห็นบางอย่างที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เล็บมนุษย์ที่หักอยู่ใต้เตียง ในวินาทีนั้นเองมือซีดเผือดข้างหนึ่งพุ่งออกจากความมืดคว้าข้อมือของนัทไว้แน่น เขากรีดร้องดิ้นสุดแรง เสียงแหบพร่าดังมาจากใต้เตียง มึงจะหนีไม่ได้ นัทพยายามสะบัดมือออกแต่แรงจากเงานั้นมหาศาลกว่ามนุษย์ปกติ ร่างของเขาถูกลากลงไปใต้เตียงร่างของเขาตกลงไปในความมืด มันเป็นโพรงลึกที่ไม่มีที่สิ้นสุดรอบตัวมีเสียงกระซิบมากมายดังขึ้น มึงเป็นรายต่อไป ณัฐกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งก่อนที่ทุกอย่างจะมืดดับลง วันรุ่งขึ้นป้าเจ้าของหอพักมาเคาะประตูห้องของนัทไม่มีเสียงตอบรับ เมื่อเธอเปิดเข้าไปดู ห้องนั้น ว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของนัทมีเพียงเตียงสีดำที่ยังอยู่ที่เดิม และเมื่อเธอก้มลงมองใต้เตียงเธอก็เห็น เงาของนัทกำลังจ้องมองกลับมาพร้อมรอยยิ้มเย็นเยือกและในวันต่อมา ห้องพักหมายเลข สามร้อยหก ก็กลับมาเป็นห้องเช่าว่างอีกครั้ง รออยู่รายต่อไป หากคุณชอบเรื่องลี้ลับฝากติดตามช่อง Hunting Echo ไว้พบกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ